สวัสดีค่ะ วันนี้มาแก้เครียดง่ายๆด้วยสองท่านี้นะคะ อ่า เอ่อเวลาเราเครียดเนี่ย เราจะมีอาการปวดสะบักนะคะปวดสะบักด้านหลังช่วงนี้ คือคิดว่านกคุณนกคิดว่าคนส่วนใหญ่เป็นกันนะ ตรงร่องสะบักอะแล้วเวลาแบบเวลาเราปวดเราเครียดพอเราเอ่อแบบทำงานหรือว่าเราเครียดอาจจะไถดูโทรศัพท์เรื่องโควิดทุกวันนี้เครียดมากเลย มันก็จะเริ่มแบบลงสะบักลงคออะไรเงี้ย วันนี้นกมีสองท่าให้เรามาผ่อนคลายแก้เครียดกันนะคะทำง่ายๆเลยหนึ่งท่าเนี่ยทำ สิบห้าถึงยี่สิบ ครั้งสามารถทำได้บ่อยเท่าที่ต้องการเลยนะ ไม่มีอันตรายใดๆนะวันนี้มาท่าแรกก่อนนะคะนี่นะคะ ก็ตรงนี้ก็ เหยียดไปแบบนี้นะคะ เดี๋ยวนกให้ดูท่าด้านข้างก่อนเนาะดูท่าด้านข้างก่อนนะคะ หน้ามองตรงนะคะ แล้วเราก็ หุบแขนให้มันเข้ามาด้วยกันนะคะ ให้ศอกมันเข้ากันมาแบบนี้ ระหว่างนี้เราก็ก้ม ก้ม พอเราเหยียดขึ้นแล้วก็เงยขึ้นอย่างนี้ค่ะ เดี๋ยวนกทำให้ดูก่อนเลยเดี๋ยวอธิบายอีกทีนะ อ่า พอเห็นไหม ก็คืออ่าพอเราชูแขนขึ้นอย่างนี้ใช่ไหมคะ แล้วเราก็หดแขนเข้ามาอย่างนี้ ขณะหดแขนเข้ามาเราก้มหน้าค่ะ มันจะเหยียดตรงช่วงข้างหลังเราเนี่ยให้มันสบายมากเลย ค้างไว้ห้าวินาที ก้มอย่างนี้นะคะ ก้มลง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เสร็จแล้วเราก็กางออกตั้งฉากนะคะ เราก็เงยหน้าขึ้น อ่า อย่างนี้ ทำอย่างนี้ค่ะ สิบห้าถึงยี่สิบ ที ในท่านี้นะคะ เดี๋ยวนกให้ดูด้านข้างอีกทีนะ ว่าทำยังไงนะคะ ด้านข้างนะ กางออกนะคะ แล้วก็ก้มลง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า พอกางออกก็เงยหน้าขึ้นค่ะ ให้คอตึงๆเลย พอรู้สึกดี รู้สึกดีมาก รู้สึกดีมากตรงนี้ มา ท่าต่อไป ท่าที่สอง ท่าที่สองที่ทำแบบนี้ค่ะ ก็คือเมื่อ เมื่อกี้เราตั้งอย่างนี้ใช่ไหม แต่ท่านี้จะเป็นตั้งขึ้นอย่างนี้ อ่า ตั้งขึ้นอย่างนี้นะคะ ตั้งขึ้นอย่างนี้นะ แล้วเราก็เหยียดขึ้นไปให้สุดค่ะ ไม่ต้องสุดมากนะ ก้มหน้าลง แล้วเอาลง เงยหน้าขึ้นค่ะ อย่างนี้ทำไป สิบห้าถึงยี่สิบ ทีนะคะ
แม่จ๋าปิดแอร์ไหมคะ
ปิดแอร์เลยลูก
หนูหนูเจ็บเท้าเหมือนเหมือนเล็บมันเลือดออก
โอ้เดี๋ยวแม่ดูให้นะ หนูนั่งรอแม่แป๊บนึงนะ โอเค ก็ท่านี้เราทำนะคะ สิบห้าถึงยี่สิบ ที อันนี้ก็จะช่วยช่วยเรื่องอ่าสะบักตรงนี้เหมือนกันเลย เหมือนกันเลย ลองทำดู ตั้งแขนอย่างนี้นะคะ ชูขึ้น ก้มลง พอช่วงเราก้มลงเนี่ย ด้านหลังเราก็จะค่อนข้างตึง มันรู้สึกเหยียดมากเลย เสร็จแล้วเราก็ดึงแขนเราลงอย่างนี้
ถ้าเขาผ่าเนื้องอกไป
เงยหน้าขึ้น
มันหายไปมันก็ไม่เจ็บแล้ว
ทำอย่างนี้ค่ะ
ตอนผ่าเนี่ยแหละหนูเจ็บ
ง่ายมากเลย แล้วแบบว่า มันแบบรู้สึกผ่อนคลายสบายมากเลย อยากให้เพื่อนๆลองไปทำดูนะคะ สองท่าง่ายๆนี้ ถ้าเพื่อนๆคิดว่ามีประโยชน์ ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะจ๊ะ เช้านี้ไปแล้ว ขอให้เป็นวันที่สดใสสำหรับทุกๆคนนะคะ อยู่บ้านหากิจกรรมทำผ่อนคลายความเครียดกัน บ๊ายบาย